ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ เมื่อนี้วิถีชีวิตพอเพียงพาพี่พาน้องเข้ามา เมืองมาชมบรรยากาศ ของครอบครัวที่เพิ่นใส่หลัก วิถีชีวิตการดำรงชีพแบบพอเพียงครับ มองไปหลายๆทางครับพี่น้อง เห็นเทิงสาป่าเห็นเทิงต้นบักม่วงโอ้ งามงามครับพี่น้องครับ บ่เท่านั้นครับ เพิ่นก็ยังเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อันนี้เป็นเป็ดเทศบ้านเฮานี่แหละครับโตสีขาวๆ เข้าไปทางในครับย่างเข้ามาก็ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ หลายอย่างที่เพิ่นเฮ็ดครับ อันนี้เป็นคอกงัวครับ งัวเพิ่นเอาออกไปลามอยู่ทงแล้ว อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิเอาเข้าคอกเข้าหลักครับ เนี่ย เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นก็มีขี้งัวไว้ท่า ใส่ต้นหมูกต้นไม้ครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงกาไป เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของพี่น้องเฮาคนอีสานครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือแบบบ้านๆครับแบบคนอีสานเฮา เป็นอีกหนึ่งครอบครัวครับ ของคุณตาสงครามเพิ่น เพิ่นบ่เคยอยู่ซื่อๆครับ ให้พี่น้องเขาเลี้ยวเบิ่งครับขึ้นไปเทิงๆอาจสิบ่ค่อยชัดปานใดครับ ต้นบักม่วงหน่วยบักม่วงเต็มเลยครับคุณตาสงครามเพิ่นกำลัง เฮ็ดกับหัวกับสวน เป็นสวนผักที่เพิ่นปลูกไว้อยู่ ทงอยู่ถาอยู่ไร่อยู่นาของเพิ่นนี่แหละครับ อันนี้เป็น อ่าของ บักทั่วฝักยาวมันว่ายแล้วเนาะพี่น้อง นี่แหละครับคุณตาสงครามผู้ขยัน เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนบ่อยู่บ่เศร้าพ้นอายุเจ็ดสิบสิแปดสิบแล้วครับยังแข็งแรงอยู่ สุดยอดของ ผู้เฒ่าบ้านเฮาครับ
เพิ่นปลูกไม้
ทัด ไปทางพุ่นครับคุณตาสงครามว่าไปเมืองที่ทางมันกำลังงามครับ
นี่ห้าสิบมือพอดีห้าสิบมือเดี๋ยวหน่วยออกพอดี
อายุมันได้ประมาณ ห้าสิบมื้อหน่วยกำลังเริ่มออกครับ อันนี้เป็น บักทั่วฝักยาวครับ โอ้เดี๋ยวเมืองก็งามครับ กำลังที่ ได้ผลผลิตครับ เป็นถั่วฝักยาวที่ปลูกไว้ เอาไว้อยู่ไว้กินในครอบครัวเสร็จแล้วก็ส่วนที่เหลือครับแจกพี่แจกน้องเขาแล้วก็ เอาลงตลาดเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวครับ พาพี่พาน้องเขามาเมืองมาชมครับ ความสวยความงาม อันนี้มื้อเช้านี่เพิ่นเก็บไปแล้วส่วนหนึ่งครับเป็นบักถั่วฝักยาวเนาะพี่น้อง กำลังเกิดดอกให้พี่น้องเขาได้เห็นครับ กำลังจับหน่วยครับ เป็นพืชผักอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นปลูกไว้ก็เอาไว้ใส่อยู่ถ้ากินแล้วครับพี่น้อง แจกพี่แจกน้องเขาบางส่วน อีกบางส่วนเพิ่นก็ เอาไปขายเป็นรายได้ของครอบของครัวแล้วครับ โอ้สะอ่อนเพิ่นครับ เพิ่นเฮ็ดแบบบ้านๆครับ กำลังงามครับพี่น้องกำลังสิ ติดดอกติดผลเป็นบางส่วนครับ ถือว่า สุดยอดอยู่กับความขยันของเพิ่น อาจสิย้อนแสงจังหน่อยเด้อพี่น้องอยากให้เห็น ภาพกว้างๆครับ เพิ่นปลูกบักทั่วแบบบ้านๆนี่แหละครับ เพราะเฉพาะบักทั่วเด้อพี่น้อง ผม เห็นอยู่นี่หลายอย่างครับ เพิ่นปลูก บ่ทันได้ใหญ่เต็มที่ครับกำลังเท้าเครืออยู่ เป็นบักทั่วฝักยาว ทั้งที่แหละครับวิถีชีวิตของคนอีสานเฮา มันแห้งเป็นแล้งบ่ได้เพิ่นครับเคยอยู่เคยเศร้าครับ ฟังมาทั้งพี่ครับพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นบักฝักทองเนาะ บักอือ บักอือของคนอีสานเฮา กำลัง จับหน่วยครับ ก็พอสมควรอยู่ครับ ปลูกไว้แต่ก็บ่งามปานใดครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามันแห้งมันแล้งเนาะ แต่ก็อีกเป็นอีกพืชอย่างหนึ่งที่พี่น้องเฮาคนอีสานเฮามักปลูกไว้ครับมันทนแล้งดีครับพี่น้อง เอาไว้อยู่ไว้กินเอาไป เหลือก็เอาไปขาย ให้พี่น้องเฮาเมือง ทางบักทั่วอาจสิย้อนแสงได้จักหน่อยนะครับพี่น้อง อาจสิย้อนแสงพี่น้องเฮาอาจสิเห็นบ่ชัด พอตอนนี้เลยครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องเข้ามาเมือง ฟังทั้งพี่ครับ ข้างๆเพิ่นก็สิ มีสระน้ำเป็น สระก็บ่ใหญ่หรอกครับ ก็ถือว่าพอกลางๆ ปล่อยปลาลงไปเอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินครับ อยู่ข้างๆนี่พี่น้อง ข้างๆนี่เพิ่นก็สิโอ้ย้อนแสงได้จักหน่อยเนาะพี่น้องบักม่วงครับโอ้ ดกคักดกแน่ครับบักม่วงก็ได้ สุดยอดเลยบักม่วงเพิ่นปลูกไว้ไหมพี่น้อง เมืองแล้วก็งามหูงามตาครับ บ่ว่าสิเป็นบักม่วงบ่ว่าสิเป็น พืชผักที่เพิ่นปลูกไว้ปลอดสารพิษทั้งนั้นครับเพิ่นเลี้ยงงัวแล้วเพิ่นก็มีขี้งัว เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยใส่ให้ต้นหมูกต้นไม้ ก็เฮ็ดให้ต้นไม้เพิ่นงามครับ เฮ็ดให้พืชผักเพิ่นก็ โอ้เหลียวเบิ่งแล้วสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่แหละก็คือความขยันของ เกษตรกรความขยันของพี่ของน้องเฮาคุณตาสงครามเพิ่นนะครับ ค่ำมาแลงมานี่เพิ่นบ่เคยเซาบ่เคยอยู่จักเทื่อ บ่เคยพักจักเทื่อ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนคืออย่างพี่น้องเฮาเห็นนี่แหละครับ บักม่วงเพิ่นก็ โอ้หม้องใดก็ดกหมดครับพี่น้อง ถือว่า เป็นอีกหนึ่งครอบครัวครับ ที่เพิ่นใช้วิถีชีวิตแบบพอเพียงครับ เลี้ยงงัว เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ปลูกพืช ปลูกผักไว้ถ้าอยู่ถ้ากินครับ ฝั่งทางนี้ก็เลี้ยงปลา ปล่อยปลาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินอีกส่วนหนึ่งครับ น้ำอยู่ในสระเพิ่นก็เอามาใช้ประโยชน์ปลูกผักปลูกพืช โอ้เมืองแล้วก็สุดยอดครับ ให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองนำกัน
นี่ข้าวโพดปลูกได้ ปลูกวันที่เก้า
ความความสวยความงาม
ข้าวโพด
เหลือข้าวโพดครับ
นี่
คลิปหน้าสิพาพี่น้องเขาไปเมือง ข้าวโพด เพิ่นก็ปลูกไว้คือกัน อ่ะฝากพี่ฝากน้องเขาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีชีวิตพอเพียงนำนะครับ ที่ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเฮา ขอบคุณพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ